อ่ะทุกคนจัดบ้านใหม่อีกแล้ว เมื่อคริสต์มาสหมดไปเราก็มาเปลี่ยนลุคใหม่นะคะ after New Year ค่ะ เราก็ได้เวลามาปรับลุคบ้านให้มันดูแนว cozy แล้วก็ earth tone ขึ้นมาด้วยอีกนิดนึงค่ะ ดูแล้วมันก็ดูละมุนอบอุ่นขึ้นนะคะ ใครสนใจเข้าพักค่ะ สามารถสอบถามได้เลย บ้าน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็สามารถอาบน้ำได้ทุกห้องพร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องด้วยค่ะ ชั้นล่างนอกจากจะมีมุมนั่งเล่นนั่งพักผ่อนกับทีวีจอใหญ่ ห้าสิบ นิ้วแล้วนะคะ เราก็ยังมีมุมทำงานแบ่งแยกโซนมาให้อีกนิดนึงด้วยนะคะ เก้าอี้ตัวใหญ่ๆ โต๊ะกว้างๆ รับรองว่านั่งทำงานได้อย่างสบายเลยค่ะ แล้วก็โต๊ะกินข้าวสี่ที่นั่งพร้อมเก้าอี้เสริมอีก สอง ตัวนะคะ พร้อมที่รองรับลูกค้าเข้าพัก สี่ถึงหก ท่านเลยค่ะ โซนครัวก็อุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ครบเลย เราก็มีแก้วแบบต่างๆให้ด้วยนะคะ เตาไฟฟ้าแล้วก็อุปกรณ์ทำครัวค่ะ ด้านหลังก็ยังมีโซนซักล้างมีเครื่องซักผ้าฝาหน้าให้ด้วยนะคะ ชั้นบนก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ ห้อง master เราจะมีโซนแยกแต่งตัวแล้วก็ห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ พรีเมียมมาก อุปกรณ์ก็พร้อมมากค่ะ ส่วนอีก สอง ห้องเล็กที่เหลือนะคะ ก็จะมีทั้งแบบเตียง ห้า ฟุต แล้วก็เตียง หก ฟุตค่ะ เข้าพักรายวันนะคะ จะมีทั้งสบู่แชมพูผ้าเช็ดตัวกระดาษทิชชู่เตรียมไว้ให้พร้อมเลยค่ะ เรียกว่าหิ้วกระเป๋าเข้าพักได้เลยนะคะ และตอนนี้นะคะ ชั้นล่างเราสามารถเสริมเตียงให้ได้อีกหนึ่งที่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้น maximum ของการพักบ้านหลังนี้นะคะ ได้ถึง เจ็ด คนเลยค่ะ และพักได้แบบสบายๆด้วยสนใจสอบถามมาได้เลยค่ะ